ครับสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ของทั้งช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ผมบ่าวหลุดครับพาพี่พาน้อง มาส่งท้ายปีกันเนาะพี่น้องเนาะครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับมื้อนี้อยู่ที่สนามบ้านค่ายสมศรีครับตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะพี่น้องครับสนามบ่ใหญ่ครับแต่ว่าก็มีงัวโตดีๆให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะครับสัญญาณที่ดีเริ่มกลับขึ้นมาครับแนวชายแดนตอนนี้บรรยากาศความตึงเครียดก็เริ่ม ลดลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับผมกะเป็นช่วงฤดูกาลครับเป็น season ที่พี่น้องครับ Happy New Year ครับกะนัดนี้นะจะเป็นนัดสุดท้ายส่งท้ายปีแล้วพี่น้องครับผมเนาะนัดหน้าก็จะเป็นปี69แล้วครับพี่น้องครับเมื่อนี้สนามชนกันครับกับทางน้องกรุงนาเชือกครับเมื่อนี้29ธันวาคม 2568 ครับเอาก็ฝาก Happy New Year พ่อแม่พี่น้องครับล่วงหน้าทุกผู้ทุกคนครับ พี่น้องครับผู้ที่กำลังเดินทางเด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับเดินทางกลับบ้านก็ขอให้ตลอดปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับทุกเส้นทางแล้วครับเนาะครับกะน่าจะเริ่มเดินทางกันกลับบ้านกันหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับผมปีนี้ครับแต่บ่าวหลุดคือสิบ่ได้ไปใส่ดอกพี่น้องครับก็ว่าสิไปสวดมนต์ข้ามปีแหละแต่ว่าก็คือสิได้ cancel หลวงพ่อแล้วล่ะเบิ่งทรงครับผมพี่น้องครับเอาเบิ่งจากเหตุการณ์แล้วครับ บ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเขามาแล้วจังไดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้องครับเอาเดี๋ยวจะพาเบิ่งงัวตัวแรกชุดแรกนำกันงัวกำลังทยอยเข่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาเช้าแหน่จังน้อยครับ เป็นไปได้ผมจะพาไปเบิ่งยาวๆครับทั้งสองสนามแหละครับเอาเบิ่งตัวนี้ก่อนแล้วกันพี่น้องอันตัวนี้ของผู้ใดครับของ
ไหนครับ
นี่ตัวใหญ่นี่แหละ
ไม่ละขายแล้วละ
บ่ขายแล้ว ครับ บัดนี้ของผู้ใดบัดนี้เพิ่นซื้อไปใส่จังว่าซั่นครับ
ไปรถด้วย
แปลรถอยู่ นี่ขายไรบัดนี้ล่ะครับนี่
ขายบ่หลายครับขาย30,000กว่าแน่ๆครับ
30,000กว่าแน่ๆท้องบ่ครับเพิ่งนี่
บ่ทันได้ตรวจ
บ่ทันได้ตรวจ นี่พี่น้องครับ30,000กว่าแน่ๆพันนะ นี่ครับตัวนี้เอาตัวใหญ่ที่พี่น้องครับผมโค้งสร้างยางใหญ่เลยครับนี่ยางหนายางใหญ่ครับ30,000กว่าแน่ๆพันนะ แน่ก็สิแน่ความเคืองบ่
บ่ครับ
บ่พอเคืองเนาะ นี่ครับมาจากตัวมื้อนี้หอยทองนี้
ครับนี่ครับมากับตัวหน่อยมันนี่
กับตัวนี้บ่
ครับ
ครับ บ่น้อยดอกครับนี่ <laughs> ลูกน้อย <laughs> ลูกน้อยวะนะ
ก็ลูกน้อยเพิ่นนี่
จังนี้ว่าลูกน้อยเนาะเบิ่งแน่เอาครับอันนี้ก็ตัวใหญ่แม่สาว
ครับแม่สาว
ครับจักเดือนตัวนี้
ตัวนี้ก็ดีปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าๆพี่น้องครับนี่ปีกว่าๆแม่สาวใส่ประมาณน่าจะ140อยู่ดอกพี่น้องครับตัวนี้ครับโค้งสร้างใหญ่ครับกีบหูดำโบดดีเด้อพี่น้องเด้อครับลำโตใหญ่ยาวอ่ะเบิ่งมุมนี่แล้วกันครับนี่แข้งขาครับผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับเด้อครับ อ่ะเนื้อหนังครับตัวนี้ว้าไว้ไรมาเลยห้อยตรงนี้ 19,000ครับ19,000 บาทพะนะพี่น้องครับนี่เด้อ19,000ครับแม่สาวเอาผมให้เบิ้ง คู่กันนะพี่น้องครับเบิ้งมุมนี่นะครับนี่ยืนคู่กันกับ แม่ใหญ่ครับที่เราขายไปแล้วเอางามงามพี่น้องครับเครื่องดำนะพี่น้องนี่ ครับ เอา เอาเพิ่นนะครับเนาะครับเอาว่าไปยังครับว่าไปยังครับเพิ่นตื่นไม่สะดอกเอาครับ นี่แหละ
ว่ามันก็เข้าสนามไม่
ครับ เอออ่ะเหลือตัวเดียวเนาะ
เหลือตัวเดียวครับ
ครับผมเอาฝากเบอร์ไว้นะ
กับ 087 866
087 866
4741 ครับ
4741ครับติดต่อหอยทองมีแล้วพี่น้องครับตัวนี้
นี่มาว่าท่านดอกมัน
ครับ
อาจารย์
ไปแล้วเนาะตัวนั้น
บ่พอหมื่นบ่พอหมื่น
ใส่ตัวนี้ครับบ่พอหมื่น
เนี่ย
นี่บ่พอหมื่นไว้ครับต้นรถ
บ่พอหมื่นนี่
99
ถ้าค่าเสื่องกับ1,200เนี่ยอาจารย์
ครับผมอ่ะนี่ครับ
พ่อเมืองกับ99
อีพอหนวดเอาลงมาว่าหันพี่น้องครับบ่พอหมื่นพะนะ
เวลา
นี่
มาหยัง
ครับอ่ะ
มาหัวตัวบ่พอหมื่นจ้ะ นี่เอาไปใช้กัน
เออเอาบ่พอหมื่นพึ่งตนรถมาพะนะพี่น้องครับ
จักบาทแล้วเนี่ย พวกเอาเพราะเอา8,700
นี่
80เอาค่าเสื่อง1,200นี่ดีดิ
เออเอา
ตัวเถิกเต็โอ้ยง้อแม่ที่เถ่า
นี่ครับ เอา87พะนะพี่น้อง ครับ
เขาเอาไปทิ้งไว้ใช่
เอามาลุ้มแล้ววันนี้มาลุ้มละครับผม
เขาจะเอาไปให้ดอก
อ่ะ นี่ครับ
อาจารย์เบิ่ง
ลงรถมาท่านเหมือนที่พี่น้องคนผู้หนึ่งยืนอยู่ทั้งรถปุ่นนี่ครับ
เขาบอกกันได้คือ
มาลุ้มกันแล้วครับ87 นะครับเนาะนี่ตัวนี้
เพราะว่า ข่อยแยกตะวันพุธว่าหันยายคำว่าเย้าไปเลยเขาให้ข่อยว่าหัน
ครับ มาแดงๆนี่แหละพี่น้องครับ
เขาว่าอยากเลี้ยงไรแล้วมาเลี้ยงสอง
เอา ว่ากัน
พ่อค้ามีต้องว่ากะลีละสนุก เนาะ ถือว่าขาย
พอบ้านเอาเดี๋ยวไม่ต้องคอยจะบอกไปเจ้าเอาตัวนั้นมา
เออ
เจ้าปล่อยข่อยบอกให้เจ้าปล่อย
บ่แม่นข่อยสิเลิกกิจการเลี้ยงงัว
โอ้ยเสาเลี้ยงว่าเจ้าสิไปเฮ็ดหยังเนาะ
เออ
ข่อยสิไปขายของ
ทน
เออ
พูดอยู่ในห้องเด้
วิทงไก่แล้วยงซะแล้วจัง
เขาว่าก็เขาตรงอยู่หันล่ะ
นี่ครับกำลังลุ้มกันเบิ้งนะครับเนาะไอพ่อหนวดเราเพิ่งเอาลงรถมาครับ
อาจารย์เขาก็ยังบ่อยู่ซื่อๆนี่ก็เถียนแล้วเนี่ย
นี่ครับกับเป็น แม่สาวพี่น้องครับตัวนี้ก็น่าจะประมาณสักเดือนครับ
เราบ่ทันได้ให้
5-6 เดือนประมาณนี้มั้งครับ5-6 เดือนครับเดี๋ยวเบิ้งทางด้านนี้ครับ ชุดนี้ของผู้ใดกันพอ ครับเอาเดี๋ยวเบิ้งชุดนี้กันพี่น้องครับมาเบิ้งคู่แม่ลูก ครับ
ตัวนี้นี่ลูกมัน
ตัวไหนตัวนี้บ่ อันนี้แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อคู่นี้ครับแม่ลูกลูกผู้ ครับ เอาถอยไปหาแม่ดูลูก ว่าเท่าไหร่ละพอคู่นี่ ว่าเท่าไหร่
300-500นี่ตุน
17,000ครับแม่ลูกลูกผู้พี่น้องครับ17,000 บาทอันนี้แม่ทับไปท้องว่างบ่ แม่ท้องว่างเนาะครับเอาสายเลี้ยงครับราคาหลักหนึ่งไต่สองเด้อพี่น้องครับ17,000 บาทแม่ก็สิใส่ประมาณ135อยู่ดอกพี่น้องครับเป็นลูกที่ใดแล้วพอ ว่าลูกเลี้ยง ครับนี่ตัวลูกเพิ่นแดงครึ่งเลยพี่น้องครับตัวนี้ก็ได้ครับคู่นั่นก็แม่นบ่พอ คู่นั่นจังไหนครับ อันนี้29,000เอาราคาก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับ29,000 บาทพะนะคู่นี้ครับแม่ลูกโลนพี่น้องครับผมอันนี้ครับหัวโลน โค้งสางไงอยู่บนสีใส่145อยู่บ่ ครับ เอาตัวแม่เพิ่น ครับ45บวก850พันนะพี่น้องครับคู่นี้ แม่ลูกลูกโตผู้คือกันเด้อพี่น้องเด้อครับ ลูกเก่งๆนี่พี่น้องครับลูกแดงครึ่งเลย มันสิอนาคต พอพันธุ์ได้อยู่ติพี่น้องครับผมนี่แดงๆนี่แหละครับ29,000วันนะคมนี่ครับผมพี่น้อง นี่เด้อ29,000 บาทครับ <laughs> เล้งนี่พอสุด <laughs> เอานี่ครับ คู่นี้ครับมีอยู่นี่2โคมเด้อพี่น้องครับ29,000แล้วก็17,000นะครับคู่นั้นครับ อันนี้ลูกที่ใดพอ
ลูกแรกนี่พวกลูก
ว่าลูกแรก
น้ำเลี้ยงซื้อเบิ่งกินน้ำ
ครับ โตใหญ่แม่กับโตใหญ่พี่น้องอ่างใหญ่ด้วยลำโตใหญ่ยาวบ่ครับ ครับมา2โคมเนาะมื้อนี้เนาะ ครับพี่พอฝากเบอร์ไว้นะ
087
087
8641
8641
623
623ครับพอสิทธิ์พี่น้องครับผมเอามันหมันนะพอเด้อครับนี่พี่น้องเบิ่งมุมนี้อีกนะครับเมื่อกี้มันของเสียกกัน ครับนี่โตดีดิลูกกับโตแดงดีครับ ครับเอาผู้ใดหาสายเลี้ยงครับผมใส่ปีใหม่ครับกะ <laughs> นี่ครับเอาได้โบนัสมาหลายๆพี่น้องครับมีเงินเก็บเงินออมนะครับเนาะเอาไปไว้นะครับกะเลี้ยงไว้จัก3 ปีเบิ่งนะครับสิหมดนี่ธ.ก.ส.บ่คือเพิ่นว่าให้จังไดครับเอาไปลองเบิ่งพี่น้องนี่ ครับ แม่นบ่พอ ครับ แม่นบ่ กันวางแสนความนี่ก็สิหมดอยู่ที่น้องที่จังได เอาครับหูเชื่องเด้อพี่น้องเด้อครับตัวลูกเพิ่นก็ได้ครับแดงๆดีนี่แหละครับเอาทางพี่บัดที่นี่ครับ ครับ ห้อยร้อยเป็นไงห้อยร้อยมานี่ได้มาบ่
ได้มาตัวหนึงครับขายแล้วครับ
ได้ ขายไปแล้ว
หัวจอย
ตัวพุ่นบ่
ครับตัวทั้งรถ
ครับโอ้ทั้งรถ
ครับ
นึกว่าตัวผู้ยืนอยู่ข้างรถ <laughs> ขายไปแล้ว
ครับ
โอ้ครับผมมันครับหวัดดีปีใหม่นะครับเด้อครับผมทางนี้เด้เนาะบัดที่นี่ครับเอาหวัดดีปีใหม่กันครับ ครับผมตัวนี้ของผู้ใด
ครับผมมา
บ่
ขายแล้วคนขายแล้ว
ขายแล้ว ห้อยอุดได้บ่มื้อนี้
ขายสี่ตัวมัน
เมื่อแล้ว อันนี้บ่รู้นะครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อไม้สวัสดีครับ
เขาเจ้าขายแล้วคนนั้น
ขายไปแล้ว
ขายหมดแล้วเขาเจ้าไปแล้ว
โอ้
ผู้ซื้อไปเอารถแล้ว
จักบาทแล้วพอเพิ่นขายกันจักบาท
23,000
23,000
พวกเสียงคนซื้อ
โอ้นี่ครับขายเขาเขียงพี่น้องครับผมอันนี้23,000ครับเป็นราคาเนื้อไปเด้อพี่น้องเด้อของอีพอเดมีมาบ่มื้อ
มีงวดสักหน่อยตัวเดียว
ตัวนี้บ่ ครับ ว่าเท่าไหร่ละพอ 15,500ครับหัวผูครับสายเนื้อสายขุนแต่ว่ากับต้นโตดีคือกันแหละพี่น้องครับผมเอานี่ครับ15,000ครับ มาต่อรองกันเอาครับ <laughs> นี่ <laughs> ครับ ปีใหม่ครับผมพี่น้องครับเอาสายเลี้ยงนะครับเด้ออยากจะเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องก็ว่ากันครับนี่แหละครับสายผูครับ15,000พะนะตัวนี้ครับผมพี่น้องครับ120อยู่ดอกส้นสูงเพิ่นพี่น้องครับเอานี่ครับต้นโตดีมีตัวเดียวพอ
ตัวเดียวพอบ่เอามา
ครับ
ปีใหม่เดี๋ยวพอได้บ่มา
ครับเอาฝากเบอร์ไว้นะครับ
087
087
860
860
4431
4431ครับเอาติดต่อพอหมายครับผมพี่น้องครับมันครับ ครับ เอาอวยมาทางด้านนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคน ครับต่อกันอยู่บ่นี่เฮ็ดจังได คุยกันอยู่บ่
อยู่ดีมีแห้งป่ะครับ
ครับ
ครับ
มีแห้งเลยเนาะ
มีแฮงมีแฮง
อะไร
เออครับ
มาอยู่มันบ่มีงัว
เท่าไหร่
มันบ่มีงัว
12,000ครับ12,000พี่น้องครับตัวนี้เอา นี่ ครับเบิ่งร้อย12,000 12,000ก็โตใหญ่แต่ตัวนี้ปะโตบักใหญ่เด้อพี่น้องครับผมเอา นี่ครับ <laughs> เออ ครับอ่ะ12,000 บาทพะนะ เออ อ่ะนี่ครับ เอา โตบักใหญ่จังไหนว่า12,000ครับผมพี่น้องครับใส่140อยู่ด้วยนี่ครับผมอ่ะตัวนี้ครับ เป็นแม่สายกระทบ 12,000
12,500ครับ
เออมี500อยู่พะนะพี่น้องครับ12,500โตบักใหญ่เด้ครับทั้งใหญ่ทั้งยาวเด้นี่ ครับอันนี้ก็เป็นแม่สาวเนาะ
แม่นครับ
เออแม่สาวครับนี่ ครับกระติด เอายาวดีครับผมพี่น้องครับแม่นี่จังไหนว่า12,000พอบ่มีตำหนิหยังเนาะ
ขามันเป็นหัวเนื้อ
อ๋อนี่ครับเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อครับ ขาเพิ่นครับผมพี่น้องครับ อ่านไปเป็นเนื้อครับผมพี่น้องครับตัวนี้ครับ12,000 บาทแต่ว่าใหญ่ยาวถือว่าคุ้มตัวนี้ครับผมพี่น้องครับ ครับ มาจากตัวให้แต้ม
ตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียวเอาฝากเบอร์ไว้นะ
080
080
506
506
7285ครับ
7285ครับติดต่อหอยแต้มครับผู้เบารูปล้อครับผมพี่น้องครับเอานี่ครับสายเนื้อพี่น้องครับ มื้อนี้สนามอย่างที่บอกเด้อพี่น้องครับสนามมันชนกันกับหนองกรุงเนาะครับเนาะก็ครับผมก็เป็นช่วง ปีใหม่ครับผม นี่ ชุดนี้ของผู้ใดครับ
ชุดหนึ่งครับหนึ่งครับของผู้เก่าล่ะ
ขายแล้วบ่หอยแต้ม
แม่นครับต้องขายเพิ่นเหรอ
บ่อันนี้เพิ่นขายไปแล้วพะนะพี่น้องครับเอาคู่แม่ลูกพี่น้องครับ ขายจักบาท
24,000ครับ
24,000นี่ครับขายกันไปแล้วพี่น้องครับ24,000เด้อพี่น้องเด้อครับเพิ่นปิดกันไปแล้วว่าซั่น ครับ24,000 บาทครับหนาๆใหญ่ๆลูกเก่งๆครับผมพี่น้อง ครับ เอามาเห็นผู้ตัวนี้ครับบัดนี้ครับปิดท้ายช่วงท้ายกำลังหุ่มกันอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่แม่ตอมครับผมอ่ะ ครับตัวนี้ของผู้ใด เบอร์อยู่บ่
กระเป๋ารถ
กลับไปเอารถโอ้เพิ่นขายเพิ่นซื้อเพิ่นขายกันแล้วเพิ่นกลับไปเอารถเพิ่นนะพี่น้อง
ครับมาเราไปเร็วรถ
ครับท้ายรถนั่นดิของเขาบ่ ครับ เอาเบิ่งดูพอท้ายรถนี่จังไดแซ่บบ่เขากี้คือจังไดแล้วนี่คือกินเลยๆครับ
ไม่ได้ของขึ้น
23,000แม่ลูก
แม่ลูก
แม่
ลูกไปเราสิพุ่น
ลูก
อ้วนพี่น้องครับตัวลูก ลูกตัวแม่เนาะ
แม่
ครับเอานี่พี่น้องครับ
ท้อง3 เดือนแล้ว
แม่ท้อง3 เดือน 23,000ว้านี่น้องเอาขึ้นมาด้วยล่ะ นี่ครับ
โลส่งฟรี
100 โลแรกส่งฟรีพะนะพี่น้องครับลูกตัวเก่งๆแขนนันตันเลย ครับนี่
ผู้ใหญ่ว่าพ่อร้อยแล้วลบไปลบมา
ครับ เอาเนาะ โอ้ยมาสั่งหวานเดี๋ยววะ ผู้ใดว่าร้อยเรียนกลับไปกลับมาให้ก่อน
ให้มันพอร้อย
โอ้ยเนาะทางเว้าไปอีกดิพี่น้องครับ <laughs> เห็นจังไดเห็นพ่อร้อยก่อนดิ
หางเจ้า50 โลนึงเนาะข้อยก็เดินลงไปมาพอร้อย
เอ อไก่กับว่าดีไก่กับว่าดีตัวนี้โอ้ยอยู่นี่ต้องเรียนให้พ่อร้อย เอา23,000พี่น้องครับแม่ว่าท้อง3 เดือนพะนะตัวนี้ครับคู่แม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกเพิ่นก็สิจักเดือนละพอ
10
11 เดือน ครับงามนี่พี่น้องครับต้นคู่นี้ก็ได้ครับตัวลูกเก่งๆพี่น้องครับลูกแขนมันตัดเลยนี่ครับเอา2เอาไปรุ่น3เด้อพี่น้องเด้อครับ2รุ่น3ครับชุดนี้ครับแม่ลูกลูกตัวเมียนี่
ลูกก็ได้4,000น่ะ14
ฮะตะลูกนี่ 14นี่ลูกแขนนั้นตันเลยพี่น้องเห็นปะขึ้นมายืนคู่กันแล้วนี่
แม่น
ครับเบิ่งเอานะครับเนาะ บทนี่แหละเบิ่งต้นโตลูกเอานะครับ ครับแขน หลังเป็นกระดานนี่พี่น้องครับโตลูกเพิ่น23,000มีคมเดียว ครับฝากเบอร์ได้พอ
081
081
047
047
6484
6484ครับพอสุด
ด่วนเลยเด้อ
โศกภาระครับผมพี่น้องครับ
ไปนี่ โทรซื้ออย่างเดียว
เอาครับผมเฝ้าโทรพี่น้องเฝ้าโทรครับ ปีใหม่แล้วนะครับเนาะครับนี่แหละครับผู้ใดอยากได้กะมีให้เบิ้งให้ชมครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับเนาะสนามมันชนหนองกรุงพี่น้องครับสนามใหญ่ก็สิไปผุ่นซะส่วนใหญ่เนาะครับเนาะครับอันนี้ปิดกันเราไปเนาะนี่ครับถ่ายรถนี่ ครับ
ที่ถังไปที่หัน
อันนี้ปิดไปพอ
นั่นแหละ นี่ครับตัวนั่นแหละครับเพิ่นซื้อกัน
โอ้ซื้อกันไปแล้วครับขายยกกันไปหลายไปเลยแล้วพอ
เพิ่นซื้อกัน16,500
16,500
ตัวคุณเพิ่นซื้อกัน12,000
ตัวนั้น22,000ตัวนี้16,500พี่น้องครับขายกันไปแล้วพันนะเอาเดี๋ยวจะเอารถมาใส่ <laughs>
ผมเอาเมียหรอผมเอาเมียมาได้เดียว
ว่า เอานี่ครับผมพี่น้องครับตัวนี้ก็เป็นสายผูเด้อพี่น้องเด้อครับ2โตครับอยู่นี่ครับสายผูโค้งสั่งไงทุกโตอยู่ครับส่วนสูงก็สิบ140ปุ่นละครับฟังราคาเอาน้ำกันแล้วกันพี่น้องครับชุดนี้อ่ะนี่แหละ ครับเอาครับกะสำหรับมื้อนี้ครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้เนาะก็จะพาพี่น้องครับหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันพี่น้องครับผมก็ติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าครับพอกัน อ่ะอีกเทื่อนึงน่าจะเป็นปีใหม่เลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมอ่ะ Happy New Year ครับผมพี่น้องครับ